พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
พอแล้วพอแล้ว
แม่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ายซ่าส์ฮาเฮ เอาละครับเรากลับมาแล้วนะครับหลังหยุดไป6วันนะฮะนี่รายการสดเลยนะครับเราก็หยุดไปเที่ยวสงกรานต์กันมาต่อจากนี้ไปนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ครับผม ครับ
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีมาสนุกมาฮามาร่วมรับของรางวัลกับพวกเราได้เลยนะครับ
เหมือนเดิมครับ
รับชมทางไหน
ออกสองช่องทางเหมือนเดิมครับ
2ช่องทาง
ทางช่องพอใจ Channel
ครับ
แล้วก็ search ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ www.pojaichannel.com ครับ
ครับผมและย้ำเลยนะว่าเป็นรายการสดนะครับวันนี้ใครทายถูกเราแจกเงินสดแน่นอนนะครับ
นี่
อยากสุขภาพดีก็อย่าลืมนะฮะหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับเพราะว่าเจนี่ฟู้ดเราสั่งช่วงนี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับหรืออยากคุยกับพี่หยองก็เบอร์ 0800224545 นะครับผม
ครับผม
รายการของเราฮาไปก่อนน้องเสีย
ครับผม
ช่วงแรกช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮา เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แก๊กแรกนี่อะไรครับ
อ้าวหมีกับเสือ
หมีกับเสือโอ้โหนี่สัตว์เขาดินทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
อย่าว่าหมีกับเสือเลยว่ะ
ทำไมฮะ
ถ้าเกิดมีมุ้งอยู่สองมุ้งเนี่ยมีมุ้งยุงกับมุ้งเสือเป็นพี่พี่จะนอนมุ้งไหนครับ
นี่ก็ถามปัญญาอ่อนผมก็นอนมุ้งยุงสิครับมัน
ไม่นอนทำไมมุ้งยุง
เข้าเสือกินในยุงแค่กัด
อุ้ยไม่นอนข้างนอกหรอครับพี่
ทำไมอ่ะ
อ้าวนอนข้างนอกก็ไม่โดนเสือกินแล้วก็ไม่โดนยุงกัด พี่โยว่าไง
เฮ้ยไอ้พวง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับหมีกับเสือ
พูดได้ไปบอกใครนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยนะไปอยู่สวนสัตว์และใส่ชุดหมีนะ นอนหนาเหมือนหมีเลย
เหรอ
แล้วก็แค่ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ยืนเขย่ากรงให้คนเห็นว่าเราเป็นหมี
เออ
วันละ150 เมื่อก่อน
โอ้ได้เยอะเหมือนกันได้เยอะเหมือนกันเออ
ทำมาแล้วไปเป็นหมีอยู่สวนสัตว์
สนุกเลย
ผมก่อนผมไปทำเมื่อปีที่แล้วนะไปอยู่สวนสัตว์ดุสิต
อืม
ให้ไปอยู่ชั้น2เลย เป็นหมีตัวใหญ่ๆยืนเขย่ากรงอย่างเดียวเลย
เออ
วันนั้นวันเด็กพอดีเลยจำได้เลยมันก็เขย่ากรงเลย <laughs> เด็กก็โยนอะไรต่ออะไรให้เต็มไปหมดเลยนะ
เออ
กล้วยเกยกินได้หมดเลยเขย่าเขย่านี่เด็กมันมาเยอะผมก็เขย่าเต็มที่เลยไปฝั่งนู้นมั่งโอ้ไปฝั่งนี้มั่งเฮ้ยเขย่ามาเขย่ามา
เออ
พัดตกลงไปกรงเสือ
เอาเวรแล้ว
ตกไปในกรงเสือนะ
โอ้ย
เห็นเสือตัวเบ้อเร่อเลยอะ
เออ
เราก็เฮ้ยทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย
จะตะโกนให้คนรู้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่หมีเราเป็นคน
เออ
ตะโกนให้คนมาช่วยไง
เออ
เสือก็ค่อยย่างเข้ามาย่างเข้ามาหาเรานะผมจะตะโกนเลยเสือตะปบที่ปากเลย
เออ อุ้ยตะปบจะกินเราเหรอ
แต่ก่อนจะกินนะมันมีเสียงคำรามออกมาด้วย
เฮ้ยครู
มันบอกว่าอย่าเสียงดังเสียงดังเดี๋ยวก็ตกงานทั้งคู่หรอก
เอ้าเสือปลอมงั้น
หัว150เหมือนกัน
เฮ้ยมีตำแหน่งว่างไหมเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เขาต้องการยีราฟอยู่
โอ้โหคอไม่ยาวพอ
เป็นไงแก๊กแรกก็ฮาเลย
ครับผม
อ่ะแก๊กสองเนี่ยเขาบอกว่าแอบกินเหล้านายครับ
แอบกินเหล้านาย
เหล้านาย
เหล้านายเป็นยังไงครับผมเคยได้ยินแต่เหล้าขาวเหล้าแบ็ค
โอ้โหเหล้านายไปถึงเหล้าเจ้านาย
เหล้าเจ้านายแล้วเจ้านายเหมือนกับเจ้ามือไหมครับ
เจ้ามือเนี่ยไม่เหมือนนะเจ้ามือถ้าเขาไม่พอก็จะเป็นเจ้าไม่ได้นั่นมันการพนันแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูฮะแอบกินเหล้านายครับ
ครับผมเป็นไง
ผมนึกถึงเรื่อง ครอบครัวหนึ่ง เขาเป็นคนที่รวยมากเลยนะ แต่เขาอยู่แถวบ้านผมเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
พูดง่ายๆเป็นระดับอัครมหาเศรษฐหารเลย
เศรษฐีแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคือก็มีคนใช้อ่ะแต่นี่ว่าส่วนมากบ้านทั่วๆไปนะคนใช้จะเป็นผู้หญิงถูกไหมแต่บ้านเนี้ยคนใช้ก็เป็นผู้ชาย
อ่า อ๋อ
แล้วเขาแบบว่าชอบมาคุยที่บ้านเหรอเป็น
คือทำได้หลายอย่างทำสวนด้วยทำขับรถด้วยอะไรด้วย
ครับ โอ้โหทุกแต่บอกได้เลยเขาเป็นคนใช้ที่เก่งมากอ่ะผู้ชายคนเนี้ยเขาชื่อเบิ้ม
อ๋อ โอ้
ชื่อว่าบ้านนอกคือมาอยู่จากบ้านนอกคืออยู่กับคุณนายเนี่ยมาตั้งแต่เล็กๆเลยนิสัยดีมากแต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่คุณนาย
ผูกพันเหมือนญาติเหมือนญาติ
คุณผู้ชายเนี่ย
อืม
ไปงานเลี้ยงอ่ะเป็นงานเลี้ยงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
งานใหญ่
ก็เลยฝากว่าเฮ้ยเบิ้มมึงอ่ะดูแลบ้านให้ดีนะพอไปถึงงานเลี้ยงก็สังสรรค์กันตามภาษาคนมีกระตังแล้วก็สังสรรค์โอ้เมาดิทีนี้
กินวงกินไวน์กันนะ
ผัวเมา
ไวน์นี่นะไวน์แพงด้วยพวกระดับนี้กินพวกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลเลยนะ
ใช่ ไม่ได้วายกระชายดำ <laughs> แบบนั้น บ้าแล้วก็ไม่ได้ไปเลี้ยงงานกระชายดำก็คือผู้ชายเขาก็เมากินไปเยอะเมาพอเมา ก็ให้กลับทีไม่กลับพอเราติดลมมาผู้ชายเรากินเหล้าแล้วติดลม
อ่า
ไอ้ผัวก็ไม่กลับคุณนายทำไงวะอ๋อไม่กลับก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนก็แล้วกันอ่ะแต่พอกลับไปถึงบ้านปุ๊บโอ้โหภาพที่เห็นนี่
อ่า ทำไม
คุณนายไม่คิดเลยนะไอ้เบิ้มมันคืออยู่ด้วยกันแบบเด็กคนนี้อยู่มานานมากแต่เพิ่งมาเผยนิสัยสันดานออกแบบวันนี้เองอะทำอะไรไหมพอเปิดประตูบ้านเห็นไอ้เบิ้มทำอะไรอยู่ไหม
ทำอะไร
เอาไวน์ของผู้ชายมากิน
โอ้โห
เอาเหล้ามากินนะเหล้ายี่ห้อแพงๆอ่ะ
เอา อ่า
ไอ้คารถอะไรคามด
คามูด
อะไร นั่นแหละเอาเหล้าแพงๆของผู้ชายมากินเนี่ยคุณนายจะด่านี่ ไอ้เบิ้มแกทำงี้ได้ไงเนี่ยฮะแกเอาเหล้าคุณผู้ชายมากินเนี่ยทำให้นึกว่าแกจะเป็นคนอย่างนี้
เออ อืม
นะคุณนายบอกมานี่เลยแกมานี่เลยคุณนายก็พาไอ้เบิ้มเข้าห้องคุณนายนั่งที่ปลายเตียงไอ้เบิ้มยืนอยู่ตรงประตู เบิ้มทีหลังเธอจะทำงี้อีกนะฮะนี่ถ้าคุณผู้ชายรู้เลยเป็นไงได้ดีด้วยว่าฉันกลับมาก่อนเนี่ยถ้าไม่เห็นสภาพเนี่ยฮะ
น่ะ เออ
นี่แกถอดเสื้อผ้าออกเดี๋ยวนี้เลยเอ๊ะไอ้เบิ้มก็สงสัย
เฮ้ย
เอ๊ะถอดเสื้อผ้าไอ้เบิ้มก็รู้
คุณผู้หญิงมีอารมณ์เปล่าวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยไอ้เบิ้มก็เอาด้วยความตกใจแล้วแบบผิดตัวเองก็ผิดก็เลยถอดเสื้อผ้าพอถอดเสื้อผ้าเสร็จคุณนายก็ดูรูปร่างไอ้เบิ้มสักพักหนึ่งพูด
เมาไวน์มาด้วย
เดี๋ยวเบิ้มถอดกางเกงด้วย
เกงในอะ
กางเกงก่อนกางเกงข้างนอก
โอ้เกงนอก
ถอดกางเกงข้างนอกปุ๊บ เห็นโอ้โหคุณนายบอกว่า ตาเขม็งเลยจ้องไอ้เบิ้มตาเขม็งเลย
โอ้โห
เบิ้ม ถอดกางเกงในด้วยอุ้ยถอดเดี๋ยวนี้เลยถอดเดี๋ยวนี้เลย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เบิ้มมันทำไงก็คือแบบกลัวก็กลัวก็ไม่รู้ทำไมก็เลยถอดกางเกงในถอดกางเกงในออกคุณนายด้วยความโมโหลุกจากปลายเตียงเลย
เฮ้ย
เดินไปหาไอ้เบิ้ม
เข้าไปไซส์เลย
เปล่า คว้ากางเกงในแล้วพูดกับไอ้เบิ้มว่านี่ไอ้เบิ้มทีหลังเนี่ยแกอย่าเอากางเกงในที่มันนุ่งอีกนะรู้ไหมฮะสแกนมันสกปรกเนี่ยนะฮะดูที่เนี่ยเป้าเหลืองเนี่ยไปนุ่งอะไรมาเนี่ยฮะโอ้ยเบิ้มหน้าที่ไอ้เบิ้มเลยตอบว่า ก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้นี่ค่ะว่าคุณนายจะกลับมา
จะลอยเพิ่มเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้เบิ้มมันก็เลย
เอาจีสติงกับคุณนายมาใส่ด้วย
หัวเราะดีกว่าอีกตัวนั้นเยอะแยะ
ไปขโมยเหล้าไวน์กินไม่โกรธ
ใช่ครับนี่ยิ่งพี่ขุยนี่ผมชอบมากเลย
พี่หลุยเชิญยิ้ม
เนี่ยหัวหน้าเก่าผมเองครับ
เรียกพี่ขุยตอนนั้นเขาตบเอาไม่รู้นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แล้วพอผมเป็นยูเสมอนี่เต้นพิ้วเลยนะ
ไม่เกี่ยวครับออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
ครับผมแล้วครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮา
ฮาเฮ
เฮ ก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะ ท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับหนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันบ้านเลขที่หนึ่งโทรในท่านเดียวนะฮะอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะครับ
ครับผม ครับผมเพราะเราจำคุณได้ครับ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดท่านได้ของรางวัลแล้วทางรายการเราติดต่อกลับไปและถ้าไม่ติดต่อกลับมาภายใน1 อาทิตย์นี่เราถือว่าสละสิทธิ์นะครับ
ยึดของรางวัลไว้แจกคนอื่นเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมด 10 ลูก ซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 จากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียง 1 ลูก หากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณ คุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย และคุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดัง เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
นะครับรับทราบกติกาเรียบร้อยมาตั้งแต่เปลี่ยนกติกาผมไม่เคยล้วงลูกปิงปองเลย
งั้นเชิญพี่จกเลยครับ
ล้วงจกในบ้านผม ล้วงแล้วนะครับหมายเลขนะครับ เป็นหมายเลข6นะครับ
ครับผม
หมายเลข6นะฮะหมายเลข6นะครับ รู้กันทั่วหน้าแล้วนะครับ
ครับ
ท่านใดมีเลข6ในบ้านเลขที่นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใดไม่มีท่านใดไม่มีอย่าโทรมาเสียเวลาเสียตังค์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โทรเข้ามาได้เลยแต่ถ้าอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนี่ฟู้ดมาแล้วสายแรกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
คุณละเอียดค่ะ
คุณละเอียดจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่ตรงไหนคุณพี่
อืม
โรงเรียนปัญญาทรัพย์ค่ะ
ปัญญาทรัพย์อยู่ช่วงไหนเนี่ย
ตรงติดกับโรงแรมเจ้าพระยา
โอ้โรงแรมเจ้าพระยานะครับ
อ๋อ ครับ
เอาละครับบ้านเลขที่ครับเอาสายหลุดโอ้โหเสียดายพี่ละเอีย้ด
โอ
สายหลุดนะครับ
โทรติดก็ยากแล้วเนี่ย
ติดยากนะมันมีสองประเด็นนะครับสายหลุดกับเงินหมดนะครับเติมเยอะๆนะครับเงินนะครับ
<laughs>
เพราะผมนี่ไม่ได้คุยกับใครหลายวันละสงกรานต์
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมอยากคุยนานๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
แอมค่ะ
คุณแอมชื่อจริงนะครับ
วิภาพรค่ะ
วิภาพรจากจังหวัดอะไรครับ
โคราชค่ะ
โคราชบ้านเลขที่
26ค่ะ
26โยมอำเภออะไรครับ
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวนะโอเคเล่นเลยเล่นเลยนะครับอ่ะ
น้ำเขียว อ๋อมา
ป้ายแรกครับเอาละ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่อะเปิด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่
ขอให้ใหญ่โอ้
โอ้โห
เป็นกล่องเล็กนะครับคุณแอมคุณวิภาพรไม่ได้นะครับวางสายสนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ โทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะครับวันนี้รายการเรารายการสดนะครับเราหยุดไป6วันนะครับโทรมาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะครับส่วนท่านใดอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนิฟูดกันนะครับเจนิฟูดของเราบำบัดโรคร้ายได้หลายโรคไม่เชื่อสั่งไปทานดู
ลองดูครับ
มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ทิติสว่างเพชรโลดครับ
ทิติสว่าง ชื่ออะไรนะชื่อยาวมาก ชื่ออะไรคุณพี่
สว่างครับ
ชื่อสว่างนะ
สว่าง
ชื่อสว่างอยู่จังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานี
บ้านเลขที่
160
โอ้
160โอเคเล่นเลยนะครับ อ่ะป้ายแรกครับ มาแล้วเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กนะครับ
กล่องเล็กอ่ะ เสียงดังฟังชัดขอให้เล็กโอ้โห
กล่องเล็ก ปั๊บ
เป็นกล่องใหญ่ครับคุณพี่ไม่ได้นะครับวางสายสนิทนะพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวเราดูซิว่าใครจะโชคดีนะฮะเราหยุดไป6วันไปเที่ยวสงกรานต์กันมานะครับเราอยากแจกนะฮะไม่ได้แจกมา6วันนี่นอนไม่หลับเลยนะครับ 026922818 ถึง 9 โทรมาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับ
ครับ
ครับอ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อลินดาค่ะ จากอุดรค่ะ
วิลินดาจากจังหวัดอุดรบ้านเลขที่
123/286ค่ะ
โอ้ยมี 6ลงท้ายเกือบไม่มี
โอ้ยเกือบ
อ่ะเล่นเลยเล่นเลยอ่ะป้ายแรกครับ
ฮะ
เจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่กล่องใหญ่กล่องใหญ่
ขอให้ใหญ่อ๋อ
โอ้โห
เป็นกล่องเล็กไม่ได้นะคุณพี่ครับวางสายสนิทนะพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ เอาละครับสายต่อไปโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 0292281 8 ถึง 9 นะครับอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนิฟูดกันนะครับไม่เชื่อลองสั่งไปทานดูนะฮะสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้าน
ครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ สายหลุดอีกแล้วนะครับ
แม่
คือบางคนอาจจะกดโทรศัพท์แช่ไว้แล้วไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดมัวแต่คุยกันอยู่นะครับ
เออ ใช่
สนใจพวกเรานิดนึงนะฮะใส่ใจพวกเราด้วยแล้วพวกเราจะแจกรางวัลทุกท่านเลยนะครับ
เออ ถูกต้องครับ
เอาละครับช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะฮะ
อืม
ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
ฮ่าเฮ
เป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมรักนี้ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหา
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ก็ฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องได้ปักตะไคร้ได้ปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก ก็ฝนมันตกก็ฝนมันตกไม่หยุด
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ฮ่าเฮ
โทรเข้ามาได้เลยอยากแจกนะฮะวันนี้ป้ายรางวัลยังไม่ออกสักป้ายเลยนะครับ
ครับ
พอเราหยุดไป6 วันนะฮะไปเที่ยวสงกรานต์เหนื่อยเหลือเกินอ่ะสวัสดีครับน้องเสียถามเลย
อืม ใช่ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ
โอ้สายหลุดอีกแล้วนะครับโอ้เสียดายจริงๆนะครับโทรติดยากนะฮะติดแล้วแต่สายมันหลุด โอ้โหเสียดายนะฮะโอ้โหเราอยากแจกจริงๆนะครับอ่ะโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ
เออ ครับ
0292281 8 ถึง 9 นะครับโทรมาแล้วพูดได้คุยได้ไม่ต้องอายพวกเรานะครับ
ครับ ครับผม
เราหน้าด้านนะครับ อ่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออธิษฐานค่ะ
ชื่ออธิษฐานเหรอคะ
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรคะ
จังหวัดก่อน
จังหวัดค่ะ
อำเภอคงค่ะ
โอ้โหคงนี่โคราช
โคราช
ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
156ค่ะ
156
156เล่นเกมกันเลย
อ่ะ เล่นเลยมา
ครับ
ป้ายแรกครับอ่ะ เจนี่ฟูดกล่องใหญ่นะป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
เล็กค่ะ
เล็ก
กล่องเล็กนะคะ
กล่องนี้เล็กโอ้ย เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้นะครับวางสายสนิทด้วยพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะขอบคุณมากสวัสดีครับ โอ้โหเหนียวจริงๆนะฮะไม่มีใครทายถูกเลยนะครับ 026922818 ถึง 9 โทรเข้ามาได้เลยนะครับเรารออยู่เราลุ้นอยากให้ถูกอยากให้ได้ทุกคนแหละครับแต่ถ้าอยากสุขภาพดีก็ไม่ต้องลุ้นนะฮะสั่งซื้อได้เลยเจนี่ฟู้ดนะครับ
ครับผม
สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้าน มาแล้วสวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
พวงครับ
ชื่ออะไรนะ
พวงครับ
ชื่อจริงฮะ
ชื่อพวงครับชื่อจริงครับ
พวง
พวงเหรอ
ครับผม
ชื่อจริงชื่อพวง
ครับ
ชื่อเล่นก็ชื่อพวง
ครับผม
อยู่จังหวัดอะไรครับ
ลพบุรีครับ
ลพบุรีโอ้โหอำเภออะไรเนี่ย
โอ้
46/1ครับ
อำเภอ 46/1 โอเคเลย
อ๋อ 46/1
เล่นเลยนะอำเภอ 46/1
ครับผม
บ้านเลขที่ ป้ายแรกครับ เจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กครับ
เล็ก
เล็ก
คุณพวง
เล็ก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 
คุณพวง
โอ้โห
เป็นกล่องใหญ่นะคุณพวงครับไม่ได้นะครับวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ โอ้โหยังไม่แตกนะครับป้ายรางวัลของเรายังอยู่ครบครัน5ป้ายด้วยกันนะครับโอ้โหนายพลอยากแจกอ้าวมาแล้วสวัสดีครับ
ไม่รู้หรอก
สวัสดีครับ ฮัลโหลเบาเสียงทีวีอย่าคุยกันนะคุยกับผมนะ
โอ้ โอ้
สวัสดีครับ
เหรอ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
สาวิตรีค่ะ
สาวิตรีจากจังหวัด
สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรีโอ้โหเราเพิ่งไปทำผ้าป่าสิงห์บุรีวัดกระดังงากันมานะฮะวันที่ 12นี่เองนะครับสมาคมตลก
สิงห์บุรี นี่ ครับ
บ้านเลขที่
16ค่ะ /1
10
16/1 นะ
ค่ะ
เล่นเลยนะ
ค่ะ
ป้ายแรกครับเอาละครับ เจนิฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง เล็กค่ะ
เล็กกล่อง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 เล็กเล็กเล็กโอ้โห
กล่องเล็กนะครับกล่องเล็กนะ
เป็นกล่องใหญ่ครับไม่ได้นะครับวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่สวัสดีครับ สายต่อไปครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ 026922818 ถึง 9 นะครับ อยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนิฟูดกันนะครับ
ครับผม
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
<coughs> ศิวพรค่ะ
ศรีวพรจากจังหวัดอะไรครับ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะบ้านเลขที่
234/86ค่ะ
2 3 4
234/86โอ้ยังมี 6อยู่ท้ายโอเค
6 โอเค
เล่นเลยนะครับ
ครับผม
ป้ายแรกครับ เจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่นะ โอ้ยใหญ่อ๋อ
โอ้โห
เป็นกล่องเล็กครับไม่ได้นะครับวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะขอบคุณมากสวัสดีครับโอ้โหนี่แล้วแต่ดวงนะเรามีป้ายเจนิฟูดเล็ก5ป้ายใหญ่5ป้าย10ป้ายคะเข้ากันไปนะครับเปิด1ป้ายทายถูก2ป้ายเปิดป้ายรางวัลทันทีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับคุณอะไรครับ
ครับ
พิเชษครับ
พี่เชษฐ์นี่นครชัยศรีเปล่า
พี่เช
ใช่ครับ
อันนี้ผมจับได้คุณพิเชษฐ์ชื่อเดียวกับผม
อ๋อ อ๋อ
บ้านเลขที่
64/7ครับ
64/7 โอเคคุณพิเชษฐ์เล่นเลย
อ้าวมีหก
ป้ายแรกนะครับ เจนิฟูดกล่องใใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะคุณพิเช
ใหญ่นะครับใหญ่
ษ ขอให้ใหญ่อ้อเป็นกล่องเล็กครับคุณพิเชษไม่ได้นะวางสายเสร็จอ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้สายหลุดอีกแล้วนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะฮะ
ครับผม
ไม่ได้จริงๆนะโอ้โหวันนี้มันจะเหนียวไปไหนอ่ะมาแล้วอ่ะน้องเสียถามเลย
ชื่ออะไรครับ
เกษณีค่ะ
อุศนีเหรอครับ
เกษณีค่ะ
เกษณี
เกษณี
ค่ะ
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรครับ
โคราชค่ะ
โคราชอำเภอ
โคราชอำเภอ
นนทไทยค่ะ
โนนไทยบ้านเกิดผมเลย
โนนไทยบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
63ค่ะ
63 อ่ะเล่นเลยถ้าเป็น63แล้วก็
63 อ่ะ ครับผม
ป้ายแรกครับอ่ะเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะขอให้เล็กเอาละ
กล่องเล็ก เอาแล้ว
สายนี้อยากให้ถูกอ่ะ
นี่ครับป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่เปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเข้าใจเดียวเอา
ไม่นะโอเคโอเค
หนึ่งท่านครับวันนี้โชคดีสายสุดท้ายด้วยอ่ะ ป้ายรางวัลเราเจนิฟูด1 ถึง 5ป้ายไหนเลือกเลย
3ค่ะ
ป้าย 3นะ
สามป้ายสาม
อ่ะเดี๋ยวเปิดที่ป้าย 3 เป็น
ป้ายสามชัวร์นะครับไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่ค่ะ
โอเคครับ
3 3 3 3โอ้โห นี่เป็นในพลคนแข็งแรงครับแจกเงินสด 2,000 บาทดีใจด้วยนะครับโอ้โหสายสุดท้ายด้วยนะฮะโอ้ดวงดีอ่ะไหนป้ายรางวัลอื่นนะครับนี่ครับเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า
ครับ
2,200 บาท เงินสด 1,000 บาทนะครับ กาแฟทาน้ำพริกซีเมนแจกมูลค่า 450 บาทนี่พวงกุญแจจากทางของลูกหมูและแผ่นดินสั่งตรงจากอังกฤษนะครับ
ครับผม
โอ้ดีใจด้วยนะฮะสายสุดท้ายได้เงินสด 2,000 บาทนะครับวันนี้เวลาหมดเวลานะฮะขอบคุณเจนิฟูดผู้สนับสนุนหลักของเราและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมสนุกกับพวกเราทุกจังหวัดทุกอำเภอทั่วประเทศเลยนะครับอ่ะวันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
ครับ เสียติ่มซำครับ
เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ครับ
ชวนน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มี